Hello สวัสดีจ้ะที่รักมาพบกับคุณพี่ปีเก้อีกแล้วนะคะ นั่นหมายถึงว่าเราเข้าสู่การประกวด Miss Universe Thailand อย่างเป็นทางการแล้วค่ะ ก็ต้องพูดได้เลยนะคะว่าการประกวด Miss Universe Thailand ปีนี้ค่อนข้างตะกุกตะกักนิดนึงอะนะคะ เพราะว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงการประกวดเป็นระบบจังหวัด และพอมีการประกวดในระบบใหม่นี้ก็เลยทำให้แต่ละจังหวัดมีปัญหาอยู่พอสมควรนะ ไม่ว่าจะเป็นการที่นางงามเนี่ยมีการถอนตัวหรือมีการสละสิทธิ์หรือมีการปลดล่าสุดเมื่อเช้าก็ไปอีกสองสาวค่ะ พรุ่งนี้จะมีอะไรอีกป่ะ ก็เอาเป็นว่านะคะเข้าสู่กระบวนการแข่งขันแล้วก็หวังว่าอยากจะให้แข่งขันกันไปให้สุดทางนะ อย่าเพิ่งถอนอย่าเพิ่งปลดกันมากกว่านี้เลยนะคะคุณขาเอาละค่ะ การที่คุณพี่ปีเก้มาพบกันในคลิปนี้นะคะ ก็แน่นอนค่ะ เป็นการแนะนำสาวงามก่อนเข้าประกวดที่คุณพี่ปีเก้มองว่ามีโอกาสลุ้นมงสูงสุดในปีนี้นะคะและคนแรกที่คุณพี่ปีเก้จะให้นะคะ ก็คือสุราษฎร์ธานีค่ะสำหรับสุราษฎร์ธานีคนนี้ก็ต้องพูดได้เลยว่าสวยหุ่นดีสง่าบุคลิกดีมากๆ แล้วมีการันตีในเรื่องของเคยประกวด Miss Teen Thailand แล้วก็ชนะเลิศมาก่อนด้วย น้องอาจจะมีหน้าไปโทนดาราช่องเจ็ดซะมากกว่า feel นั้นนะแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยคุณพี่มองว่าผู้หญิงคนนี้เนี่ยละสายตาไม่ได้นะ เป็นเด็กที่ดูมีของมากๆ ซึ่งน้องรอการปล่อยของอยู่นะฮะเดี๋ยวพอเริ่มเข้าสู่การแข่งขันบางทีแล้วเนี่ยน้องอาจจะเข้าแซงไปถึง top ห้า ได้ไม่ยากเช่นกันสำหรับสุราษฎร์ธานี และคนต่อไปที่คุณพี่จะให้เข้ารอบนะคะได้แก่นนทบุรีค่ะสำหรับนนทบุรีนะคะ ก็ต้องพูดได้เลยว่าเป็นผู้หญิงที่สวยครบองค์ประกอบ หน้าสวยหุ่นดีเดินสวย คือเรียกได้ว่าแทบไม่มีที่ติกันเลยทีเดียวนะคะ แต่ค่อนข้างแปลกใจอย่างหนึ่งนะว่าเป็นคนสวยที่โลกลืม ไม่ค่อยมีใครพูดถึงน้องเท่าไหร่มากนัก เหมือนแบบ feel แบบว่าเออรู้ว่าสวยรู้ว่าดี แต่ว่าไม่ได้หยิบยกให้น้องอยู่ในอันดับต้นๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คงอาจจะเป็นเพราะว่าที่ผ่านมาคนไปโฟกัสอยู่กับตัวเต็งซะมาก แล้วก็น้องอาจจะดูยังไม่ค่อยมีซีนเท่าไหร่นักเวลาทำกิจกรรมอื่นๆ แต่หลังจากนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัวเต็งหรือว่าใครก็ตามแต่เนี่ยมีซีนเท่ากันหมด คุณพี่มองว่านะน้องจะกลับมามีตัวตนอีกครั้งหลังจากการเข้ากองนี้แล้วค่ะ นนทบุรีพยายามนะลูกนะ พยายามที่ทำให้ตัวเองเนี่ยมีผลงานดีเรื่อยๆนะ แล้วหลังจากนี้หนูจะถูกเกาะกลุ่มไปอยู่ในตัวเก่งแน่นอนสำหรับนนทบุรีนะคะ คนต่อไปที่คุณพี่จะให้เข้ารอบนะคะ ได้แก่ชุมพรค่ะ เป็นเด็กน้อยที่เรียกได้ว่าใบหน้าและ energy ของน้องเนี่ยไม่ได้ดูน้อยตามอายุเลยนะสำหรับชุมพรเนี่ยนะมีความสวยมีความแบบว่าสากลมากๆเลย ถึงแม้ว่าน้องจะดูตัวเล็กสักนิดนึง แต่ว่าก็ไม่เวลาประกบกันแล้วก็ไม่ได้จมอะไรมากมายอะนะและภาพนิ่งแล้วก็วิดีโอเนี่ยก็ต้องพูดได้เลยว่าน้องก็พยายามดึงออกมาได้ดีเลยทีเดียวถือว่าเป็น น้องเล็กที่ต้องจับตามองเลยทีเดียว และคนต่อไปที่คุณพี่จะให้เข้ารอบได้แก่ตรังค่ะ น้องคนนี้ import มาจากอเมริกานะคะ ความสวยเนี่ยก็ต้องพูดได้เลยว่าสวยกว่าตัวเก่งบางคนด้วยซ้ำนะ แต่ปัญหาของน้องจังหวัดตรังคนนี้ก็ต้องพูดได้อีกเช่นกันว่าด้วยความที่น้องอายุยังน้อยอยู่เนาะแล้วก็บวกกับความที่น้องเนี่ยดูเรียบร้อยนะคะ อาจจะทำให้น้องดูกลืนหายในหลาย ๆ กิจกรรม อาจจะต้องพาเข้าไปพบครูเงาะไปละลายพฤติกรรมก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดึงความ fresh ดึงความสดชื่นดูมี energy ให้มันมากขึ้น คุณพี่ก็เป็นกำลังใจให้กับจังหวัดตรังนะ โอกาสมาถึงแล้วนะคะ ไปให้สุดนะลูกนะ ออมมือไม่ได้นะคะ ออมมือก็เท่ากับเราจะกลายเป็นตัวประกอบเขานะคะลูกขา คนต่อไปที่คุณพี่จะให้เข้ารอบได้แก่จังหวัดนครศรีธรรมราช ก็สามารถพูดได้เลยนะว่าน้องคนนี้เป็นม้ามืดของจริง คือสวยเลยแหละคุณสวยลาตินจ๋ามากนึกว่าโดมินิกันโคลัมเบียมาประกวดอะไรอย่างเงี้ย หุ่นก็ดี เดินก็ดี แต่ที่สำคัญคือสมองของน้องค่ะ เข้าขั้นอัจฉริยะมากเลยนะ จบม หก ได้ทุนนักเรียนแพทย์นะคะ แล้วก็ที่ไปออกรายการเอ่ออะไรมาสักอย่างเนี่ย น้องสามารถคำนวณตัวเลขออกมาโดยไม่ต้องใช้เครื่องคิดเลขคือจึ๋งมากลูก แล้วการตอบคำถามของน้องเนี่ยพูดได้เลยนะ ดีกว่าตัวเก่งบางคนด้วยซ้ำต้องจับตานะ มีสิทธิ์ทะลุเข้า top ห้า top สาม ไม่ยากเลยนะสำหรับนครศรีธรรมราชนะคะ และคนต่อไปที่คุณพี่จะให้เข้ารอบได้แก่ พิษณุโลกค่ะสำหรับกรองทองนะคะ น้องรอคอยวันนี้มานานแล้วนะครับ จากปี สองพันสิบเจ็ด ใช่ไหมคะน้องมาประกวดมาแล้วรอบหนึ่ง แล้วน้องก็กลับไปเรียนต่อ แล้วน้องก็กลับมาในคราวนี้น้องสะสมประสบการณ์สะสมพอร์ตดีกรี ความเป็นนักเรียนนอก และการกลับมาของกรองทองในครั้งนี้ก็ถือว่าต้องจับตานะ เพราะว่าน้องสวย และได้ทีม support ที่ดีมากๆนะคะ ก็ต้องพูดได้เลยว่าสำหรับกองทองตอนนี้ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงเป็นห่วงเดียวคือการตอบคำถามค่ะ <laughs> น้องอาจจะยังตอบคำถามแล้วไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ตรงนี้ก็ต้องรีบแก้ไขนะลูกนะ แต่อย่างอื่นเนี่ยดีแล้วลุ้นเข้า top ห้า ได้ไม่ยากเช่นกัน แต่คุณพี่ก็แอบมองว่า ระหว่างนครศรีธรรมราชกับกรองทอง คุณพี่ว่าสองคนนี้เนี่ยเวลาเข้า top ห้า จะเข้าไปได้แค่คนเดียวเท่านั้นนะ คนต่อไปที่คุณพี่จะให้ก็คือประจวบค่ะณลิน คนนี้คุณพี่คิดว่าคะแนนน้องเขานะ ไม่สามก็สี่วนอยู่แค่เนี้ย ต้องพูดว่าณลินเนี่ยคุณพี่ชอบตั้งแต่น้องไปประกวดมิสแกรนด์เมื่อหลายปีก่อนนะคะ คุณพี่อยากให้น้องมงมากเลยปีนั้นนะ ด้วยอะไรก็ตามแต่นั้นน้องก็ได้รองหนึ่งไปเนาะ คราวนี้น้องกลับมาประกวดอีกรอบหนึ่งแล้วเนี่ยก็ต้องพูดได้เลยว่า เออ สวย น้องเป็นน้องเป็นผู้หญิงที่มีความพิเศษอย่างหนึ่งคือน้องเป็นผู้หญิงที่ถ้าประกบใครแล้วน้องไม่เคยตาย คือออร่าความเป็น queen สูงมากนะ แล้วก็ที่ผ่านมาในหลาย ๆ อีเวนต์ในเรื่องการแต่งตัวหน้าผมเนี่ยไม่เคยพร่องเลยคือทีมน้องดีมาก ๆ ยังไงเอานลินหลุดจาก top ห้า ไม่ได้เลยค่ะ
และคนต่อไปที่คุณพี่จะพูดถึงนะคะได้แก่เจสซี่ค่ะ คุณพี่มองว่าการที่น้องมาประกวดในปีนี้เนี่ยแสดงว่าน้องบ่มความคิดของน้องและความมั่นใจของน้องมาอย่างเต็มเปี่ยมแล้วนะคะด้วยบุคลิกที่เป็นผู้หญิงที่ค่อนข้างทันสมัยนะไม่ได้ดูนางงามจ๋ามากออกไป ทางดารานักแสดงซะมากกว่า เราเลยได้เห็นมุมมองใหม่ของการเป็นนางงามนะคะในตัวแจสซี่ความสวยไม่ต้องพูดถึงนะคะคือสวยมากแต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยคุณพี่แอบเป็นห่วงนิดนึง คือในหลาย ๆ งานเจสซี่ค่อนข้างจม วิธีแก้เบื้องต้นนะก็อาจจะต้องเพิ่มในเรื่องของตัวของส้นสูงหน่อยนะเพราะว่าพอเข้ามาประกวดนางงามแล้วเนี่ยตัวนางงามหลาย ๆ ท่านจะค่อนข้างโดดไปที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ up เกือบทุกคนเลย และอาจจะต้องเลือกเสื้อผ้าให้ support ความเด่นของผิวของหน้าเจสซี่ให้ดีในทุกๆงานมากกว่านี้นะ แต่ในเบื้องต้นก็ต้องพูดได้เลยว่าเจสซี่เนี่ยน่าจะอยู่ใน top สาม หรือต่ำๆคือ top ห้า
คนต่อไปค่ะ คนนี้ไม่พูดไม่ได้ค่ะ นครราชสีมาหรือแอนโทเนีย ก็ต้องยอมรับนะว่าแอนโทเนียใจกล้ามากเลยนะ จากมงใหญ่มิสสุปราเนชั่นแนลกลับมาประกวด Miss Universe Thailand ในครั้งนี้ แสดงว่าน้องต้องมีความพร้อมและมั่นใจในระดับเยอะเลยทีเดียว ก็ต้องพูดได้เลยว่าน้องมีองค์ประกอบพร้อมมาก ๆ ที่จะมงในปีนี้นะกายหยาบน้องดีมาก คุณพี่ไม่ติเรื่องหุ่นน้องนะ เพราะว่าเป็นหุ่นที่ค่อนข้าง healthy นะ แต่ในขณะเดียวกันก็ต้องพูดว่าในส่วนที่คุณพี่แอบกังวลนะ ก็จะมีด้วยกัน สอง ส่วนสำหรับแอนโทเนียนะคะ คือ หนึ่ง เรื่องของการเลือกเสื้อผ้านะคะ มีปัญหาหลายอีเวนต์เลยสำหรับแอนโทเนียนะ มันก็ไปไม่สุดสักสักอีเวนต์หนึ่ง อันนี้คือปัญหาของแอนโทเนียที่คุณพี่เคยทำลงไปในอีกแพลตฟอร์มไปแล้วนะคะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือในเรื่องของการพูด แอนโทเนียค่อนข้างจะพูดเป็นแบบ monotone โทนต่ำๆอะไรเงี้ยค่ะ ฟังแล้วแอบง่วงนอนนิดนึง อาจจะต้องให้น้องเพิ่ม energy หน่อย ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับแอนโทเนียนะคะสำหรับปีนี้คิดว่าน้องมีสิทธิ์มงสูงเลยทีเดียว และคนสุดท้ายค่ะที่คุณพี่จะพูดถึงได้แก่จังหวัดภูเก็ตวีนาปวีนาสิงห์ทัตวาว ไม่รู้สะกดนามสกุลถูกหรือเปล่านะก็ต้องยอมรับว่าตั้งแต่ที่น้องเปิดตัวมาจนกระทั่งมาถึงวันนี้วันรายงานตัวเนี่ย ถ้าให้คุณพี่ให้คะแนนนะคะ วีนาคุณพี่ให้คะแนนเป็นเบอร์หนึ่งเลยนะ อีเวนท์ทุกกิจกรรมวีนาสร้างสีสัน แล้วก็ทำคะแนนได้ดีมาก คือสามารถพร้อมไปประกวด Miss Universe พรุ่งนี้ได้เลย โดยไม่ต้อง train อะไรแล้ว บวกกับ story ของวีนาที่เป็นสาวที่แต่งงานแล้วนะคะ ซึ่งมันค่อนข้างสอดคล้องกับนโยบายใหม่ของ Miss Universe ทีเนี้ยเราก็ต้องมาดูว่า พอตั้งแต่วันพรุ่งนี้เนี่ยเริ่มเข้าสู่การแข่งขัน Miss Universe Thailand อย่างจริงจังแล้วเนี่ยวีนาสามารถคุมตัวเองให้อยู่อันดับหนึ่งได้ตลอดรอดฝั่งหรือเปล่า ถ้าวีนาสามารถทำได้ ปีนี้ถ้าวีนาจะมงก็ไม่มีใครสามารถปฏิเสธได้ค่ะ แต่ทั้งนี้และทั้งนั้นเนี่ยคุณพี่ว่ามาทั้งหมดในสาวงามทั้งหมดอะนะคะ เป็นเพียงแค่ทัศนคติของคุณพี่ปีเก้เพียงคนเดียวเท่านั้นนะ ไม่มีผลต่ออะไรทั้งสิ้น เพราะคุณพี่ปีเก้ไม่ใช่กรรมการ น้องๆคนอื่นที่คุณพี่ปีเก้ไม่ได้พูดถึง หนูยังมีตัวตนและยังสามารถขยับตัวเองมาเป็นตัวเก่งได้หลังจากนี้ เพราะยังมีกิจกรรมอีกเป็นร้อยค่ะ ตัวเก่งบางคนอาจจะถอดใจไปก่อนก็ได้นะคะ แล้วก็นางซุกนางซ่อนที่เรายังไม่เห็นในเรื่องของพฤติกรรมในเรื่องของ inner การเดินเนี่ยก็ยังมีอีกเยอะนะคะ น้องๆหลายๆคนรีบดึงตัวเองขึ้นมาด่วนๆนะคะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาเจอกันนะคะ กับการแข่งขันแรกเรามาดูซิว่าคุณพี่จะให้ใครเป็นเบอร์หนึ่งในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้คุณพี่ปีเก้ไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันค่ะ บ๊ายบาย